สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ วันนี้ส พาโชคกับพาพี่พาน้องไปกราบนมัสการปู่เฒ่าครับพี่น้อง เมื่อนี้ปู่เฒ่าเพิ่นก็สิมีแนวทางดีๆไปฝากพี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าแล้วครับ ปู่เฒ่าจริงๆแล้วตัวเลขของเพิ่นเข้ามาตลอดว่าซั่นครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับแต่ว่าแอดก็เป็นครั้งแรกครับที่มาติดตามปู่เพิ่นครับ ส่วนสิได้แนวทางตัวใดนั้นพี่น้องก็ตามแอดมาเด้อครับไปฟังไปเบิ่งนำกันครับว่าปู่เฒ่าเพิ่นสิฝันว่าจังไดเพิ่นสิให้แนวทางตัวใดครับสำหรับงวดนี้ครับ ตามแอดมาครับ
ที่เว้าเฉพาะที่มันเป็นเลขเนี่ย
ค่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้บ่เว้าให้เขาฟังสองอย่างครับเป็นเลขเบิดทั้งสองอย่าง อันนี้ที่เว้าให้ฟัง ที่แรกตองวดฟันว่าสิขี่จักรยาน พอปูขี่
อืม
เราบ่ได้เฮ็ดดอกลูก
จักรยาน
ปูขี่จักรยาน
เออ แปลว่าจังไง อันที่แรกมา
ตั้งใจลูก
ที่แรกมา ลุงชาติลุงชาติกับผ้ามียิ่งผ้าเมียเก่าผ้าเมียเก่าก็มียิ่งคนหนึ่งมา
ค่ะ
แล้วว่าเขาจุงจักรยานมามันญาติจักรยานเขาขี่จักรยาน
บ่กินผลไม้
ปูขี่
ฟันปูขี่
แม่สิแล้ว
จักรยาน
จักรยาน เออ
ไปศูนย์แล้ว
นั่นล่ะ
หนูบ่ค่อยถนัดเข่าแม่แม่
หลอกมัน
ปูขี่จักรยาน
ศูนย์เจ็ดศูนย์แล้ว
ปู่ขี่จักรยาน
เออ
ศูนย์เก้าศูนย์กับศูนย์เจ็ดศูนย์นั่นแหล้ว
แปดศูนย์
ไป
แปดศูนย์
ปูญาจักรยานของเขามาขี่จักรยาน
กินผลไม้
แล้วผู้เฒ่าไหม
อืม
แล้วปูโอ้ปูเป็นเก้าบ่
นี่
อืมเป็นเก้าเป็นแปดเป็นเจ็ด
นี่ ปูแปะอย่าไปคือคือปูเด้อ ปูแปะตัวเดียวเจ็ดแปด
เจ็ดแปด
มา
ปู่แปดเจ็ดแปด
ปูแปะเจ็ดแปด
ปูแปลเป็นเจ็ดแปด
ปูแปะเป็นเจ็ดแปด
เพราะว่าจักรยานสองล้อน่ะมันสิเป็นแปด
จักรยานจักรยานมันเป็นเจ็ดพระเป็นแปด
โอ
อืม
้
ปูแปะจังสี่แปะก็คือหมู่
ว่าจังได
คือคือแตะกอนนั่น คืองวดที่มันออกเจ็ดหาน่ะฟันว่าผู้ชาย ขี่จักรยานมาปูก็ดังอยู่เสือเขาขี่จักรยานมานี่ บักอัน มดเนชั่นแนลแปลว่า ปูแปลเป็น เจ็ดสามเจ็ดสองปูแปลเป็นห้าสามห้าร้อยมันแปลตัวเดียวมันเจ็ดห้าตัวเดียว มดเนชั่นแนลมันแปลเราแปล งวดนี้เรายังมามา แต่อันนี้ปูแปลเป็นเจ็ดแปด
ความฝันปู่เป็นเจ็ดแปด
เจ็ดศูนย์
นั่นล่ะปูแปลเป็นเจ็ดแปด
จักรยาน สองล้อเจ็ดสอง
คืออยู่บ่
คืออยู่ปู
อันนี้ขี่จักรยาน
คืออยู่ปู
คืออยู่ปู่
จักรยานเป็นเจ็ดพระเป็นแปดปูแปลเป็นสี่เลย ปูแปลเป็นเจ็ดแปดตัวเดียวเลย
จักรยานเป็นเจ็ดผู้เป็นแปด
เจ็ด เออเขาแปลวะแปลเป็นเจ็ดแปดแปดเจ็ด
ศูนย์เจ็ดสอง
แล้วก็เมื่อคืนนี่ เมื่อคืนนี่ฝันว่าขวดเอ็มห้าร้อยร้อยห้าสิบผมจักอยู่บ่
ครับ
ขวดเอ็มห้าร้อยตีหัวเขา ตีหัวเขาแตกทั้งมือหัวเขาแตกแล้วก็เอาขวดเอ็มห้าร้อยตั้งไว้หันละ
ตั้งหัวเขา
ตั้งหัวเขา
แปดหาอีก
นั่นล่ะ แต่เขาแปลบ่แปลคือหมู่เลย
ปูแปลบ้างไหนจ้ะ
เขาแปลหาหาเก้า
อืมปูไปหาเก้า
กับ กับหนึ่งห้าศูนย์
อ๋อเพราะว่าขวดเอ็มร้อยห้าสิบเนาะค่ะปู
เอ็มร้อยห้าสิบมันหนึ่งห้าศูนย์เลย
ค่ะ
เขาแปลเป็นหาเก้าเก้าห้ากับหนึ่งห้าศูนย์เท่านั้นเขาแปลมาตัวนี้
อืม
แต่ซึ่งเจ้าสิแปลยังไงเอา
เนาะกับแปรจำคือปูเหรอเนาะ
อัน อันนี้ความจริงเนี่ยอันนี้ความจริง
จ้ะ
เอาหมดได้มาขึ้นนี่
เอาน้ำปูนละ
จะสิเอาน้ำปูล้วนแล้ว <laughs> ปู
พอแปล
แต่ว่าคันคันมันให้คันน้อยแปลสิแปลเป็น
ฮะ
ห้าแปด
คอย คอยคอยแปลคอยหัว หัวก็เป็นห้าขวขวดก็เป็นเก้าขอแปลจริงๆนะ
โอ้
แต่พัดขวดเอ็มร้อยห้าสิบมาตั้งไว้หัวเขา แล้วก็ย่างหนีขวดมันอมร้อยห้าสิบเด้เนาะขวด
ครับก็ร้อยห้าสิบ
ห้าเก้าเก้าห้ากับหนึ่งห้าศูนย์ ว่าเท่านี้
หนึ่งห้าศูนย์
เออ
ห้าเก้าเก้าห้าเนาะค่ะ
ห้าเก้าเก้าห้า
กับอันอีกอันตัวตัวหนึ่งที่ปูวานเป็น
จักรยานนะหมอ
ค่ะเจ็ดแปดเนาะค่ะ
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดแปดเจ็ดเมื่อเท่านี้บ่บ่ยัง
ก็หรือว่า เอฟ ซี เพิ่นจะแปลเป็นตัวอื่นกับ
อืม เออ
กันแล้วแต่เพิ่นเนาะค่ะ
เพิ่นให้เพิ่นแปลเอาแต่เขาแปลแบบนี้นะ
ค่ะ ค่ะอันนี้คือแปลตามปู
เออแปลตามตามที่เจ้าของแปล
ค่ะ
อ่า เนี่ยเมื่อเท่านี้อ่ะเลขเมื่อเท่านี้
กับว่าหลายโตเนาะค่ะปู
บ่หลายตัวเลยเลขผู้บ่หลายตัวเลย
บ่หลายล่ะปูมีโอ้ยแข็งๆเลยล่ะปูนี่
ให้เท่านี้ให้เท่านี้เออให้แคนเท่านี้เพราะว่า ปู่อยากได้เงินมาเทปูนอันนี้นะบ่มีปัญญาหาเงิน
เอาปูได้ยินข่าวว่าเป็นหนี้ทางร้านเขาจ่ายเขาไป
เออ โอ้ยยังบ่ได้มีเงินให้บ่
<laughs>
บ่กล้าไปโทรขอเขาหรอก แต่ว่าผู้ว่าเขาก็บอกว่าได้เมื่อจะมาให้แล้วผู้เด้อ แล้วเขาก็โทรไปขอเขาอยู่
ตัวเลขของปูส่วนมากนี่สิมาจากนิมิตฝันแม่นบ่ค่ะ
โอ้ปูฝันทั้งหมดเลย
อ๋อแต่อ๋อแสดง
ฝันทั้งหมดเลย
ค่ะ
นั่งสมาธิภาวนาเพราะว่าปู ภาวนาเนี่ยพูดตัวฟัง ศีลทานภาวนาอย่าเลยละจงอุตสาห์สื่อสร้างทางสวรรค์ เข้าหน้าบุญหลายที่สุดภาวนานั่งให้จิตสงบ หายใจเข้าเป็นพุทหายใจออกเป็นโธเนี่ยบุญกุศลมีหลายที่สุดคือหมายความว่า ตอนที่เรานั่งจิตเราสงบ เราไม่นึกโกรธนึกเกลียดคนนู้นคนนี้จิตเราว่าง จิตเราว่างแล้วนะพยายามให้ได้เด้อ จิตว่าง
ตัวเลขที่ให้ญาติโยมถือมาหลายๆงวดติดนั่นก็ส่วนมากเป็นเลขนิมิตเนาะค่ะ
เพราะอืม นิมิตทั้งหมดปูมันนิมิตทั้งหมดบ่แม่นบ่แม่นอุปโลกขึ้น
ค่ะ
นิมิตฝันทั้งหมด
มีแต่เลขนิมิตทั้งหมดเด้อปู
เออ นั่นน่ะเนี่ยถ้าผู้ปูอยากสิ ได้มันก็เพราะว่าผู้บ่ได้หวังหยังน่ะเพราะว่าเคย เคย ชั่วกับชั่วมาพอแห้งแล้วเนาะบัดนี้สิมาสร้างคุณงามความดีมาเฮ็ดสารตาย มันมาหาปู่อีกสองปีข้างหน้าบักข้าวถึงกินเนี่ย ข้าวปูร้อยกว่าต้นอะไร
ปลาหลวงพ่อปูร้อยกว่าต้นแล้วปูปลูกไว้
เออร้อยกว่าต้นอะไรเออ ถึงลูกกินทั้งหมอข้าว
อีกสองปีข้างหน้ามาคันอยู่ดีมีแห้งนั้นได้กินหมากเนาะปูเนาะ
มะม่วงปูเป็นหลายหมากหลายต้นอะไร
ครับ
ปลูกปีกายปีก่อน เป็นหมากแล้วมะม่วงโอ้ย ปีหน้าปีเฮือให้สิได้กินลำไย นี่ปลูกปลูก
มันก็มี
เขาปลูกยังไงเออเออ
ผลไม้
ว่า มาปลูกมาฝังให้ไปเวลาเขาตายไปก็เหลือให้ลูกให้หลานได้เห็นได้กินเนาะ ในมะพร้าวล้างหน้าเจ้าของพ่อ
ปูขออนุญาต อ่าให้ปู
ฮะ
ย้ำเรื่องนิมิตให้ฟังอีกนะครับผม
ฮะ นิมิต ที่แรกผู้สิว่าหลอนๆหมายความว่า ลุงลุงก็เป็นเก่าและลุงชาติ
ค่ะ
ถ้ามียิ่งถ้าเมียเก่ามา ผู้หนึ่งพระอีวันมาผู้หนึ่งก็ หลักกระมูเพิ่นผู้หนึ่งผู้เรือมาตีเป็น ผัดมันจุงจักรยานมาพร้อม ผู้แล้วไม่อยากจักรยานมาขี่จักรยานเขาผู้ก็เริ่มมาเอาใกล้ๆเลยว่า เจ็ดเก้าเจ็ดแปด เนี่ยผู้มาเอาเจ็ดแปด
เจ็ดแปด จักรยาน
จักรยานจักรยานขี่จักรยาน
ครับ
นะ ผู้ก็เอาขี่จักรยานกลับมาเมื่อคืนนี่
ปู
มาเมื่อคืนนี่ฝันว่าเอาขวดเอ็มร้อยห้าสิบตีหัวเขา ตีหัวเขากวนจุปุงเลย
ค่ะ
หนึ่งห้าศูนย์
ตีหัวเขาแล้วก็เอาขวดเอ็มร้อยห้าสิบมาตั้งไว้
ค่ะ
กูก็มาตีว่า ห้าเก้าเก้าห้า กับหนึ่งห้าศูนย์มาเท่านี้กูตีเอ๊ะ
ค่ะ
กูตีจะสิตียังไงแล้วตีคือกันเนาะ
ครับ เป็นเป็นอย่างอื่นก็แล้วแต่พี่น้อง
แล้ว เออ
เอฟ ซี เพิ่นสิตีเอาเนาะปูเนาะ
เออ ให้เขาตีเอา ให้เขาตีเอาความฝันเอานะ
ครับ
เพราะส่วนมากตีก็ถือ แต่ก่อนตีถือเลย ทำมาระยะนี่คือตีบ่ถือหมอ
แต่ฝันนี่ฝันฝันแม่นอยู่เนาะค่ะปู่
อืม เออโอ้ยแม่นอยู่เด้อแม่น
ปูฝันแม่นอยู่แต่คันตีถือนี่เป๊ะเนาะปูเนาะ
มันเออ ตีตีบ่ถือ
ค่ะ
ก็เมื่อกี้ยังว่าแว่นตาปูนี่มันเหี่ยอยู่ข้างนึงอันแก้วมันเหี่ยข้างนี้เขามาตีเป็นเก้าศูนย์กับหนึ่งเก้าคนไหน
แต่ว่าเจตูตีให้อยู่ได้ล่ะหนึ่งศูนย์น่ะเพราะว่าเจตูเคยฝันเจตูตีออกคลิปอยู่
เออ อืม เออเออ โอ้
หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง
มันตีตี มันตีบ่เป็น นะ นี่นะเมื่อตัวนี้แหละหนึ่งห้าศูนย์เท่ากันนี่เนาะ
ค่ะบ่หลายโตค่ะ
อันนี้คือ คือปู
บ่หลาย
เจ็ด
ตีเนาะค่ะเนาะ
ตัวเลย
ค่ะ
อันนี้เป็นปูปูเฒ่า
เจ็ดแปดแปด
ผู้
ตีให้
เจ็ด
ผู้ตีเท่านี้
ค่ะปู่ตีได้หนึ่งห้า
ผู้
ปูเพิ่นนิมิตแล้วเพิ่
ศูนย์
เออ
นก็ตีให้พร้อม
ห้าเก้าเก้าห้าเจ็ดแปดแปดเจ็ดเนาะค่ะ
เออ
จ้า
คันเอฟ
นั่นแหละ
ซี ได้ยินความฝันของปู่จะตีเป็นตัวใดก็แล้วแต่ เอฟ ซี นะคะ
เออ
จ้าเอาไปตีเองค่ะ
เพราะแต่ผู้ตีแบบนี้ให้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ตีก็คือตีคือกัน
ค่ะแต่ละคนตีบ่คือกัน
เออ เออ
ค่ะ
แต่อันนี้ผู้ตีให้ผู้อื่นตีนั่นเนาะ
จ้าให้เพิ่นตีเองเนาะ
ค่ะ
อืมนั่นละมันดวงไผ่ดวงมันเนาะ
ปูเนาะ
แม่นค่ะ
ค่ะ
โชคไผ่โชคมัน อืม นั่นล่ะ มาแล้วก็มาซอยผู้สร้างวัดศรีตาวลีรามซอยปูแน่ ศรีตาวลีรามกำลังพัฒนาใหม่ปรับปรุงใหม่เนาะ
ชื่อว่าวัดหยังก็ปู
ศรีตาวาลีราม
คีตะบะลีราม
สีสีซอเสือสลีศรีตาวาลีราม
คีตะบะลีราม
สีศรีตาวาลีราม
ศรีตะวลีราม
บาลีราม
วาลีราม วัดวัดที่มีสีมีสันสวยงาม
ค่ะ
กำลังปลูกต้นไม้ให้มันงาม ให้มันขึ้นก่อนเนาะ ปลูกตัดไม้ให้มันปลงไม้นะ
คีตะวาลีราม
เนี่ย ศรีตาวาลีรามสีสวยงาม บ้านท่าวาลี
บ้านท่าวา
บ้านหาวาลี
บ้านท่าวาลี
อ่า เอาเข้ากราบกราบขอบพระคุณปู่หลาย ๆเด้อครับ
เอาขอให้โชคให้หมานคู่คนเด้อให้ร่ำคุณเลยคู่คนเด้อ
ครับ
สาธุค่ะ
มั่งมีดีคู่คน
สาธุ
โชคลาภมั่งหมานร่ำรวยแข็งแรงคู่คนขอให้เจริญพรจ้ามีแม่ง
ครับ สาธุ
สาธุ
สาธุเจริญ
สาธ
กราบนมัสการค่
ุ
จ้าเจริญเจริญ
ะ
ผู้จีน